ไม่ค่อยเห็นจอยกินมานั่งกินอะไรเนาะเดี๋ยวช่วงนี้แหละเพื่อนๆจะเห็นจอยนั่งกิน แดดดีๆก็จะนั่งกินตรงนี้ ฟังเสียงเพลงจากนกร้องเพลงให้ฟังนะจิ๊บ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 ตรงไหนเนี่ยสวัสดีจ้า มาจ้ะ ทำไอ้นี่จ้ะไส้กรอกจ้ะ ไส้กรอกที่จอย ทำเองนั่นแหละ แต่จอยไม่ได้ทำคลิปตอนทำไส้กรอกนะเพื่อนๆนะ มันหลายขั้นตอนจ้ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นสมุนไพรจ้ะ จอยจะใช้ ในการอบเอาจ้ะใช้วิธีในการอบเอา นี่ ไส้กรอกวุ้นเส้นไส้กรอกหมูวุ้นเส้นสมุนไพรจ้ะ ก็จะมีตะไคร้เยอะจ้ะตะไคร้รากผักชี กระเทียม พริกไทยดำพริกไทยขาวจ้ะอย่างเงี้ย นะแต่จอยจะเอาสเปรย์ฉีดสักนิดนึงจ้ะใช้สเปรย์ ไอ้นี่ฉีดจ้ะหรือไอ้น้ำมันพืชก็ได้จ้ะ น้ำมันพืชจอยอยู่ข้างในไม่ได้เอาออกมา ฉีดเพราะให้หนังเขาไม่แห้งเกินไปไงเพื่อนๆนะฉีดไป แล้วก็คลุกเข้าอย่างนี้จ้ะนะ ลูบๆเข้าอย่างนี้จ้ะ ใส่เตาอบจ้ะ กะเอาเพื่อนๆจอยก็ตั้งไฟ200องศาจ้ะแล้วก็ลดให้มันเหลือประมาณ180 170จ้ะอย่าให้มันแรงมาก สุกแล้วจ้ะจอยก็จะเอาออกไปกินข้างนอกแบ่งไว้ให้ลูกด้วย นะจอยคง ไม่เอาไปหมดหรอกจ้ะ เพราะลูกสาวจอยก็ชอบด้วยไงน้องแอนน้องไม้ชอบ
Because you nice
นี่จ้ะ
No.
เสียงพ่อลูกก็คุยกัน นี่จ้ะ ก็จะ มีผักกะหล่ำปีหัวใจ ผักสลัดแก้ว แล้วก็ขิงสดจ้าพริกสด ผักชี แตงกวานะจ๊ะ ก็จะประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวจอยจะออกไปกินข้างนอกจ้ะเพื่อนๆมาจ้ะมากิน ไส้กรอก ร้อนๆเลยจ้ะ มากินกันจ้ะเพื่อนๆลูกๆยืนมองอยู่เขากินกันข้างในจ้ะ ธรรมชาติอีกแล้วจ้ะนั่งอยู่รอบบ้านเนี่ยวันนี้ไม่มีใครเสียงไม่มีเสียงคนนะเพื่อนๆนะอาจจะมีเสียงนกจ้ะ เสียงหมาเห่าก็อาจจะเป็นพักๆนะ แต่ตอนนี้เสียงจอยกินนี่แหละจ้ะมาจ้ะนี่ ไส้กรอกวุ้นเส้นที่จอยทำ พริกคือน้ำลายรอเลยเนี่ยเห็นไหมมากินกันเนี่ย เสียงนกจ้ะ กบเขาเรียกอะไรนะ กล่อมไปด้วยเนาะดูจอยกินไปแล้วก็ฟังเสียงนกกล่อมไปด้วย เพลินเลยทีนี้ ต้นมะกรูดจ้ะ มะกรูด จ้ะ เอาออกมาตากแดด มีอยู่ประมาณห้ากระถางจ้ะ เอาเข้าบ้านด้วย ไอ้ถุงคลุมๆไว้นั่นน่ะ จอย กำลังปลูก ขิงจ้ะ ไม่ใช่แอนดี้ ล้างตู้ปลาจ้ะ น้องไม้ก็นั่งกินอยู่นู่น You want to sit in here ไหมเอามา ไม่มา ไม่มาจ้ะ เนี่ย เด้งดีมากเลยเพื่อน มาเด้อทุกคนเด้อมา น้องแอน แอบดูจอยอยู่ข้างบนนะ หัวเราะอยู่ด้วย <laughs> หัวเราะแม่ นั่งกินข้าวนอกบ้าน ให้ดู เนี่ย จ้ะ ไม่ค่อยเห็นจอยกินมานั่งกินอะไรเนาะเดี๋ยวช่วงนี้แหละเพื่อนๆจะเห็นจอยนั่งกิน แดดดีๆก็จะนั่งกินตรงนี้ ฟังเสียงเพลงจากนกร้องเพลงให้ฟังนะจิ๊บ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 ตรงไหนเนี่ยคะ <laughs> ถ้าจอยไม่ออกมานะจะไม่มีเสียงนกร้องนะเพื่อนๆนะถ้าออกมาตอนเช้าๆนี่โอ้ยเสียงบรรเลงทั้งนกเขา นกกะนกกานะ แล้วก็นกเนี่ยจากตัวเล็กๆนี่แหละจิ๊บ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 เนี่ยแหละ อร่อยไหมไม้ อร่อยไหม <laughs> นั่งขำแม่ แอบถ่ายรูปแม่ เอาใหญ่แล้วนะน่ะฮะ <laughs> นั่งขำใหญ่เลย บินข้ามหัวอีกแล้วนก นี่ จ้ะ อร่อย มาเด้อทุกคน ผักชีด้วย นี่จ้ะ ทิชชู่ก็เอาขนมาเยอะอยู่ กลัวไม่พอเช็ด <laughs> มันน้ำมันเยอะ น้ำมันเยอะ วันนี้ไม่อายชาวบ้านหรอก นั่งกินนั่งคุยไป ที่แรกก็จะเอาไอ้ไมค์ใส่นะเพื่อนๆนะ จะเสียบไมค์ใส่ ให้มันได้ยินเสียงเนาะ เผื่อจอยเสียงแบบเสียงค่อยไปอย่างเงี้ย หาที่เสียบไม่เจอจะไม่เป็นไร เราค่อยเพิ่มเสียงเรา ตากผ้าด้วย บางทีมันแดดมาไงเพื่อนๆนะ ขิงแก่จ้ะ ไม่ได้ขิงอ่อน มันเหนียว อุ้ย อร่อยเพื่อนๆเอ้ย เหลืออีกสองถุง พอดีไส้มันหมดจ้ะ ไส้หมูอะมันหมด ไส้สดอะ เหลือแต่ไส้แห้ง เหลือแต่ไส้แบบไส้เทียมอะ เสียงผึ้ง มอเตอร์ไซค์ก็ขับอยู่เนี่ย เสร็จแล้วเหรอ
Hello.
เสร็จแล้วเหรอ
No, it's okay. Yeah, I'm just finishing doing this thing.
ถามพี่แอนดี้แล้ว เสร็จแล้วเหรอ เดินเข้าเดินออกอยู่เนี่ย เอาไม้ก็วิ่ง กินไส้กรอก
ขโมย
ขโมย <laughs> บอกว่าลูกขโมย เนี่ย อร่อยไหมไมค์ อร่อย น้องไมค์ชอบ วันนี้เงียบดีจ้ะ ไม่มีเสียงคลื่นรบกวน ไม่มีข้างบ้าน นอนกันมั่งแหละ กินแบบไม่พูดไม่จาเนาะ กำลังฟินจ้ะ ฟิน ฟิน กำลังแซ่บ ผักก็กรอบ ไส้กรอกก็แซ่บ ทำเองอ่ะจ้ะ ถูกปากเราดิ มองพี่แอนดี้
Has Anne been down?
อะไรนะ
I'm gonna come down later to get some sausages.
โอเค
Am I allowed a lettuce?
ฮะ
Want some lettuce?
เอาไหมลูก เดินดีๆมันจะกล้องแม่จะสั่นสะเทือนเอามันไม่หยิบให้ ไม่อยากออกกล้อง มันในตู้เย็นก็มีไม่ใช่เหรอ
I know.
เอาผักมาขอผัก ผักในตู้เย็นก็มีเพื่อนๆ ไม่หั่นเองนะ มาขอแม่ ขอผักหน่อย เดินมาทีนึงจะเหมือนยักษ์ก็จะสั่นสะเทือนเลยแผ่นดินไหวเนี่ย ยิ่งแบบไอ้ปูนจอยนะ มันแบบมันไม่เท่ากันไม่เสมอกัน มันก็ดกดำดกดำอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ดกดำ <laughs> ดกดำ ดกดำฮะ นั่นแหละ ไม้ You want to sit and eat with mommy? You can do if you want. ไม่มา ไม่มา ชวนแล้วนะเพื่อน ไม่มา บอกไม่มา เป็นเมนูที่ว่าลูกๆชอบจ้ะ ถ้าทำเองนะ ไส้อั่วเหมือนกัน แม่ทำนี่กินอยู่ ถ้าซื้อมาเขาไม่ค่อยกินหรอก เขาบอกมันเปรี้ยว เขาไม่กินแบบเปรี้ยวๆไง ฟังมัน ทักทาย ได้ไหม ไหนละ <laughs> เริ่มมาทักทายละ โดนเจ้าของบ่น โดนแม่มันบ่น แม่มันบ่นมาละ มันทักทายคนอื่นเยอะเกินไป 4-5 ทุ่มมันก็ ถ้าออกมาข้างนอกนะเพื่อนๆนะ ใครเดินผ่านไม่ได้มันทักทาย เห่าใหญ่เลย อย่างเงี้ยแหละ ชอบส่งเสียงทักทายชาวบ้าน กินแบบมูมมามมากเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ชิน แฟนจอยก็ถามโอเคไหม ยกนิ้วโป้งนิ้วโป้ให้เมียอยู่น่ะ ก็โอเคอยู่ กำลังแซบ ไอกำลังแซบอยู่เนาะ <laughs> พยักหน้าเดินเข้าไปยังไวเลยค่ะ ไอกำลังแซบ รู้หมดแหละ ฉลาดอยู่ บางวันนึกไม่อยากจะรู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่องจ้ะ
You've already been out today, Dad, though.
เขาคุยกัน พ่อลูกเขา เรื่องช็อกโกแลตน่ะ
Get them cold and I'll
สองกันเพื่อนๆเอ้ย มันเด้ง มันไม่แข็งจ้ะ
I saw a thing where this dad did a Starbucks cup like his daughter. Oh yeah. She used the wee thing. Yeah.
ยิ้มให้ลูก อะไร You have some?
No, not yet. I got some like this.
ถามลูกว่าเธอกินหรือยังแอนบอกยังไม่กิน
Hey, Grandpa, my Coke Zero.
น้องไม้กินแล้วแต่น้องแอนยังไม่กินไง
Oh, no,
Eating เพื่อน <laughs> ยกมือให้ฮะ มันนั่งกินอะไรของมันตรงนี้ กินไปก็ยกมือทักทายเหมือนนางงามเนาะ โชว์แบบ ปีกเนาะเมื่อกี้ อะไร
We should do sound effects as well.
ลูกตัวนี้เป็นช่องเป็นนักชอบแอบมากเลยเพราะฉะนั้นยืนเดินแอบตรงประตูดูแม่กินอ่ะ
Right,
ยิ้มข้ามอีกอะ <laughs> มันนี่
Where's
แอบกันทั้งเพื่อนอยู่ข้างบนนั้นก็แอบนี่ก็แอบเนี่ย
Wow.
Do you want ginger and
Oh, it's just playing.
เอามา ginger
No, not yet.
อืม
Not
Not yet.
Not hungry yet.
ไม่ยังไม่หิว
No.
เออเดี๋ยวหมดนะแม่กินหมดนะ
No.
I thought you said you had
No. Oh no, no.
Oh,
Oh no.
เริ่มอิ่มแล้วหลายชิ้นมากแล้วนั่นเนี่ย
Right, now. Here. Ah.
โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะบายค่ะทุกคน